ใช่หรอไม่มีอายุก็เลยหรอ
มีใครมีน้ำส้มไหมขอน้ำส้มหน่อยครับ น้ำส้มหน่อยแก้วนึงน้ำส้มหน่อยแก้วนึง
เฮ้ยแจ็คไอ้แจ็ค แจ็ค แจ็ค
แจ็คออกไปแล้วเปล่าลุง
ออกไปไหนอ่ะ
เชี่ยไอ้สัตว์เผลอกิน
มีคนฝาก
โหลครับลุงมีโทรศัพท์ยัง
มีน้ำส้มอีกไหมอ่ะน้ำส้มมีไหมอ่ะ
มีคนฝากบอกไอ้แจ็คอะว่า FC นะคะ
ขอหน่อย
แฟน JK มานานแล้วถ้าคุณแม็กมาเห็นข้อความฝากบอกแจ็คกับตีด้วยนะคะว่าคิดถึง เขาบอกมาอย่างเงี้ย
แล้วตีเกี่ยวอะไรได้เดี๋ยวแล้วตีเกี่ยวอะไร
ไม่รู้
แล้วตีเกี่ยวอะไรพูดถึงแจ็คมาตั้งนานตีเกี่ยวอะไรก่อนเนี่ย อ่ะอับดุลเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอาอะไรน้อง
ไม่กูหา
เชียงรายเอาจ้า
เมื่อวานนี้กูให้คนหารองเท้าให้แล้วกูไปย้อนดูไง
เป็นเฮียกลัวอะไรอ่ะ150,000แหละกระจอก
ไอตีลุงมีข้อความส่งสารมาบอกด้วย
เออ
ใช่เหรอ
แป๊บนึง
ใช่
อ่านก่อน
โทรศัพท์ด้วยใช่ไหมพี่251ได้ยัง
วิจี
โอเคได้ละขอเนื้อด้วยขอเนื้อหน่อย
เนื้อไม่มีเลยพี่
เออมันมีอยู่ในมันมีอยู่ในนี้ตีมันมีอยู่ในที่สแปมของกูอะที่กูไม่ค่อยได้อ่านใช่ป่ะ มีผู้หญิงทักมาว่า FC นะคะแฟน JK มานานแล้วถ้าคุณแม็กมาเห็นข้อความฝากบอกแจ็คกับตีด้วยนะคะว่าคิดถึง ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปในเฟซให้ดู
ฮะ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวส่ง
เดี๋ยว เชื่อ
โอเคเชื่อนะ
ครับมีใครยังไม่มีโทรศัพท์อะครับ
ใคร
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะว่าใครอ่ะ
ต้องมีชื่อเฟซดิมันต้องมีชื่อเฟซดิ
มีไม่เดี๋ยวก็ส่งข้อความให้ดูไงจะดูปะล่ะ เดี๋ยวส่งไปให้ดูเลยจะดูไหม
เลยจะได้ทะเลาะกับเมีย
กลัวดูเลย
ส่งไปเลย
จะดูไหมเดี๋ยวส่งให้ดู เดี๋ยวส่งให้นะเดี๋ยวส่งให้นะ
ไม่เอา
ส่งไปเลย
เอาหรือไม่เอา
ต้องเป็น FC แหละไม่เอา
กระเป๋าเลขอะไรครับ
732ครับ732
แม่งใช้กูเป็นเด็กเดินเลยเฮียแม่งใช้กูเป็นเด็กเดินเลยสัตว์
แม่งโดน
ไอ้แจ็คมึงได้รับข้อความยังแจ็คกูลืมบอกข้อความมึงเลยอ่ะ
ทำไมจบอ่ะ
ข้อความอะไรครับลุง
ข้อความในสแปมของกูอ่ะมีผู้หญิงทักมา
สแตม
เอ๊ะสแปมที่แบบว่าคนชอบส่งมาไงในเฟซที่แบบว่า
แคปมาเลยลุงแคปมาเลยมา
โอเค
อยากเห็นว่า มันจากอะไรนักหนาว่ามัน
ทำไมอ่ะทำไมถึงได้รับข้อความผมไม่ได้รับนะ ผมไม่มีเฟซไงไม่มีใครรู้
เขาเป็น FC ลุงแม็ก แล้วทีนี้เขามาบอกว่า FC นะครับลุงแม็กถ้าลุงแม็กมาเห็นข้อความฝากบอกพี่แจ็คกาตีด้วยว่าคิดถึงนะเอาเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ
อาเต๋ทำไม่เชื่อไปอ่านเลยอ่ะ ส่งมาในเฟซละ
เธอบัตรประกัน
แอดมินนะ
เห็นยัง อ้าว
ไปนะ
เห็นยัง
มันตื่นไหมเนี่ย
มายังนะ
เห็นยังเห็นยัง
เข้ามาหรือยังนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ประกาศตามไปแล้วครับ
ไม่คิดถึงนี่คือมันไม่ ใน คำพวกเนี้ยความคิดถึงที่เขาพิมพ์เนี่ยหมายถึงว่าเขาไม่ได้มาดูนานแล้ว
ไม่มึงแอบไปคุยกับเขาหรือเปล่ามึงแอบคุยกับเขาหรือเปล่าไม่แอบคุยกับเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปดูในโทรศัพท์แป๊บนึงผมเอาโทรศัพท์แป๊บ ได้เลยนะพี่ตีนะ
เต๋ลกดิเต๋
ไม่โลกชิลมากเลยเพราะยังไงเขาเป็น FC มานานแล้วเขาไม่ได้ดูนานแล้วอะไรเงี้ย เราเป็น FC เรา3คนอย่างเงี้ยเรารันกันมานานแล้วไง เราเป็น FC ไง ประมาณนี้
ใช่เหรอ
ใช่
จริงดิ
จริง
จะหายตัวจะหายตัว
ร้านเปิด
ให้กูพิมพ์ไปไหมบอกว่าบอกให้แล้วนะครับน้องก็คิดถึงเหมือนกัน
เพื่ออะไร
อ่ะเดี๋ยวกูพิมพ์ไปให้แป๊บนึง
แล้วแต่ ผมไม่รู้จักอ่ะแต่จะรู้คือไม่รู้จัก
บอกให้ส่งไปในเฟซรู้
จ้าอีหยังก็
ส่งมาแล้วตัดเซิร์ฟ
เดี๋ยวจะดูก็ได้เดี๋ยวส่งให้ดูอ่ะเดี๋ยวจะดูอ่ะ
จ้าอีหยังก็มาหู
ส่งมาดิส่งมาดิ
ไม่ร้อยวันพันปีไม่เคยมีใครพิมพ์มานะ
เอออันนี้คือแปลกคือแปลกจริงนะ
ใช่
มันมีรับลมคมในอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงลุงอย่าเพิ่งหาเรื่องเขาเดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่นเกมตอนเช้า
กูไอ้แจ็คเองแหละทั้งคู่กูไอ้แจ็คเอง
ลุงอย่าหาเรื่องเขาเดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่นเกมตอนเช้า
ส่งแล้ว
ตอนเช้าอาหมวยเลแล้ว
ส่งแล้วส่งแล้ว แต่กูส่งให้มึงแล้วดูดิ
เออจริงว่ะไม่ได้อำว่ะ เออว่ะ
วันศุกร์อ่ะ
โอ้โห สัตว์